วัสดีครับพีพีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับพีพีเย
เย้
สวัสดีครับ
วู
้
้
เออพีพี
ทักทายแฟนๆช่องเจ็ดหน่อยแล้วก็ทักทายแบบว่าเป็นภาษาจีนได้ไหมคะพีพีวันนี้ก็แฟนคลับคนจีนเยอะมากเลย
ภาษาจีนไม่ค่อยได้ครับเอาเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
อ่าได้เลย
อ่าได้ได้ได้
ก็ Hi my name is P P so we today we interview with uh, ช่องเจ็ดนะครับ เอช ดี ครับ Channel เจ็ด เอช ดี ครับ
เย้
เย้ น่ารัก
มีขอบคุณพีพีมากเขาบอกว่านี่เป็นรายการแรกที่พีพียอมวิดีโอคอลมาคุยกับเราเรื่องผลงานของพีพีเพราะว่าเปิดตัวมิวสิกวิดีโอไปชื่อว่าเพลงอะไรครับตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วเพราะว่ายอดเป็นล้านแล้วพีพี
ครับ ครับผมก็ที่จริงเพิ่งปล่อยเพลง It's Okay Not to Be Alright ครับก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรก ก็วิวตอนนี้ก็จะประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านวิวเนาะประมาณ
ว้าว
ผ่านไปแค่สี่วันเองอ่ะสี่วัน สามจุดเจ็ด ล้านวิวคุณเป็กกี้เนี่ยผ่านมาประมาณสามปีแล้วยอดเท่าไหร่นะ
ค่ะ <laughs> อย่าเอาไปเทียบกับน้องเขาคนละแบบกันนะคะ
<laughs>
คือดูจาก เอ็ม วี แล้วก็สมควรที่ยอดวิวเนี่ยทะลุเร็วมากบอกได้เลยว่า เอ็ม วี เนี่ยสวยมากพีพี
โอ้ยสวยมากภาพสวยมาก
พีพีสวยมากเวอร์ปังมากไม่ไหวแล้ว นะคะคือทั้งหมดเนี่ยพีพีคะมีส่วนร่วมในการทำเพลงแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำ
ครับ
เอ็ม วี อะไรบ้างคะ
ครับผมก็ที่จริงก็ก็มีส่วนในหลายๆหลายๆด้านครับเพราะว่าเหมือนนาดาวมิวสิกอย่างเงี้ยครับเพราะอยากให้ตัวศิลปินในค่ายเนี่ยใส่ input ของหรือว่าความเป็นตัวเองเข้าไปในเพลงมากที่สุดเลยครับก็ทั้งมีเรื่องชุดด้วยเรื่องเนื้อเพลงด้วยเรื่องเมโลดี้เรื่องทำนองอะไรก็จะเป็นรวมๆกัน
แล้วแฟนเนี่ยเขากรี๊ดมากเลยบอกว่า เอ็ม วี ตัวนี้ดูแล้วคุ้มมากเพราะว่าพีพีเปลี่ยนลุคด้วยกันไปทั้งหมดห้าลุคเลยนะคะแต่ละชุดเนี่ยเลือกคอนเซปต์เองไหมคะน้อง
โอ้
ก็ที่จริงมันเป็นคอนเซปต์ที่คุยกับผู้กำกับด้วยครับมันมันเป็นหลายๆ way ครับแต่ที่จริงเราเราอยากได้ลุคที่หลากหลายเพื่อแสดงความเป็น เหมือนความเป็นตัวตนเราได้มากกว่า
เหรอ
ก็เขาฮือฮากันทุกชุดเลยนะคุณหนุ่ม
ก็คือฮะพี่ถามหน่อยถ้าพี่จะซื้อชุดตามเหมือนคนอื่นเขาซื้อพี่จะไปซื้อได้ที่ไหนพี่พีพี่อยากจะใส่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ชุดที่จริงชุดในมีทั้งหมดเป็นเป็นชุดตัดใหม่เลยครับบางอันก็มีอยู่แล้วแต่อาจจะแบบไปไปตัดให้มันเข้า body เราพอดีอะไร
แต่แต่ที่เขาล่ำลือกันก็คือ
ก็ที่จริง อยากได้ก็ต้องไปติดต่อพี่สไตลิสต์เลยครับ
ค่ะแต่ที่เขาล่ำลือกันก็คือชุดสีขาวเขาบอกว่าชุดสีขาวเนี่ย
เนี่ยนี่ชุดนี้ชุดนี้
ไม่ใช่ว่าใครจะใส่รอดนะต้องเป็นพีพีเท่านั้นที่จะใส่รอด
มันก็ไม่ไม่ได้ขนาดแต่ว่ามันก็เป็นเป็นชุดที่ใส่ยากเหมือนกันเป็นเป็นลุคใหม่ๆที่พี่ก็เคยลองมาแล้ว
อ๋อเหรอฮะแต่ว่าตอนนี้คือพีพีเป็นศิลปินเดี่ยวพี่ถามหน่อยพอเป็นศิลปินเดี่ยวความรู้สึกเป็นยังไงเหงาหรือเปล่าพอเรามาออกอัลบั้มคนเดียว
ก็ที่จริงก็ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยชินก็เหงาเหงานิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่จริงก็ถือว่าเป็นอีกอีกทางหนึ่งแล้วกันที่ที่เราแบบว่าสนใจอยาก
เหรอแล้วพอเหงาทำยังไงอะฮะเหงานิดหน่อยแล้วทำยังไงโทรหาคนเออปรึกษาอะไรยังไงไหม
เหงานิดหน่อยโทรหาปรึกษาที่จริงคุยกับบิวกินก็ได้ได้มีคุยกันตลอดอยู่แล้วครับก็ที่จริงเขาเขาส่วนใหญ่เขาก็โทรมาให้คำปรึกษาให้กำลังใจเราตลอด
เหรอบิวกินว่ายังไงบ้างอย่านะอย่าพี่เขินตาม
บิวกินก็แบบว่าเออตั้งใจนะสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาเขาไม่ได้แบบแนะนำอะไรมากเพราะเขาเหมือนอยากอยากให้เราเป็นแบบตัวเราเต็มที่เลยครับ
แฟนๆก็เป็นห่วงว่าตอนนี้ทำงานคนเดียวแล้วทำงานคนเดียวยากไหมคะ
ก็ ก็ยากนะครับยังยังไม่เคยลองทำคนเดียวแบบเต็มเต็มเต็มที่อย่างนี้เลยเหมือนเป็นแบบเป็นงานแรกๆโดยสัมภาษณ์นี่ก็เป็นสัมภาษณ์แรกๆที่พี่สัมภาษณ์เดี่ยว
ดี
แต่เขาบอกว่าพีพีเป็นคนขี้อายมากเลยอ่ะแล้วตอนนี้ต้องทำงานคนเดียวด้วยมันลำบากขนาดไหนคะ
โอ้เป็นคนขี้อาย
กับความเขินของเรา
ก็ที่จริง เมื่อก่อนก็เป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลยนะก็ ตอนนี้พอมันแบบผ่านประสบการณ์มามากๆเราเลยได้ทำงานหลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออก็เป็นเป็นอีก mission หนึ่งแล้วกันที่เราอยากจะ ข้ามผ่านไปให้ได้
เห็นบอกการจะข้ามถนนสำหรับพีพียังยากเลยมันเคว้ง
อ๋อ ใช่
<laughs> ก็เมื่อก่อนตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าที่แบบเราเออเมื่อก่อนเราแบบเราไม่มั่นใจขนาดเราจะแบบไปซื้อของในโรงอาหารเรายังไม่กล้าซื้อคนเดียวเลยเพราะเรารู้สึกแบบเราไม่ self ในตัวเอง
แล้วตอนนี้ได้หรือยังข้ามถนนคนเดียวแล้วต้องคอยแบบเอื้อมมือไปหาใครข้างๆหรือเปล่า
เออ
ได้แล้ว <laughs> ก็ต้องได้แล้วที่
เออก็ต้องได้แล้วพี่
ก็ต้องได้แล้วก็ต้องได้
นะตอนนี้เป็นศิลปินเดี่ยวด้วยเขาบอกว่าพีพีเป็นคนเป๊ะมากทำงานคือเป๊ะมากกว่างานจะออกมาแต่ละชิ้นโดยเฉพาะการเข้าห้องอัดเสียงเนี่ยถ้ารู้สึกฟังแล้วไม่โอเคต้องทำใหม่ทันทีต้องเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออ
ที่จริงพี่มองว่าอยากให้งานชิ้นแรกของพี่ที่ที่พี่ทำออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้มันดีที่สุดมากกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เป๊ะไม่ได้ perfect อะไรนะครับที่จริงมันก็ยังมีบางอันบ้างที่มันหลุดหลุดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเราเองเราเรารู้สึกว่าเอออะไรที่มันแก้ได้นะตอนนั้นเราก็อยากจะแก้ให้มันดีที่สุดไปเลยเราจะได้ไม่มาเสียดายทีหลัง
เออพีพีรู้ไหมใช่พีพีรู้ไหมตอนนี้นะในแฟนเพจ
นี่คนตั้งใจนะ
ซี เอส เจ็ด Entertainment มีแฟนคลับของพีพีเนี่ยกดไลค์และกดหัวใจขึ้นมาเต็มเยอะมาก
ครับ
คือเขาบอกเขาชื่นชอบมากเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆของแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเอ่อคนจีนไหมหรือต่างชาติไหมว่าเขาเอ่อคอมเมนต์เราว่ายังไงบ้างชื่นชมเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ที่จริงก็จะมีแฟนๆแบบว่า ดี เอ็ม direct message มาพี่ใน Instagram ตลอด ก็พี่ตัวพี่เองพยายามเช็คดูด้วยว่าแบบเออแฟนๆเขาว่าไงบ้างโอเคไหมเผื่อว่าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราปรับปรุงได้เราเอาไปพัฒนาตัวเองได้อะไรเงี้ยเราก็จะเราก็อยากทำครับผมแต่ว่า บางคนอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราอ่านทั้งหมดนะแบบว่าเราดีใจที่เขา support เรามากขนาดนี้แล้วก็ที่จริงด้วยวิวที่มันเยอะขนาดนี้แล้วเร็วขนาดนี้ที่จริงตัวเพลงส่วนตัวเพลงอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การ support ดีมากขนาดนี้
นี่เห็นไหมเพราะว่าตอนนี้แฟนๆยิ่งฟังก็ยิ่งกดไลค์กดหัวใจให้เยอะๆเลยนะฮะ
นี่ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยซิงเกิลเพลงนี้เนี่ยพีพีคาดหวังอะไรกับเพลงนี้บ้าง
ก็ที่จริงไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรครับแค่แค่อยากทำเพลงในใน way ที่มันเป็นเราอะ ครับแล้วก็มีพี่ๆนาดาวมิวสิกเนี่ยคอย push เราอยู่แล้วเราก็เราแค่อยากอยากทำเพลงที่ทำให้ทุกคนแบบ เหมือนเพลงนี้มันเป็นกำลังใจให้ทุกคนในช่วงนี้ด้วยมั้งก็เลยอยากอยากปล่อยเพลงนี้
เหรอ
พีพีขา
ครับ
ทุกคนก็คือแบบว่าอุ้ยมีแต่คนชมว่าพีพีผิวดีพีพีหน้าดีพีพีหน้าสวยรักอยู่แล้วก็เคิมเข้าไปอีกอยากรู้เคล็ดลับว่าอุ้ยทำยังไงถึงผิวดีแบบนี้ค่ะ
ก็ที่จริงสำหรับพี่พีมองว่าแบบการที่เรา พักผ่อนเพียงพอไงแล้วการที่เรา กินอาหารแบบ ครบห้าหมู่หรือว่าอาหารที่แบบดูแลตัวเองอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่ไม่มีแบบทอดมากไม่มันมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าช่วยได้ครับผม
อ๋อเอ๊ะพี่ก็กินแบบพีพีนะ <laughs> ทำไมพี่ไม่เหมือนพีพีเลยอ่ะมีเคล็ดลับอะไรแนะนำพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยพี่หนุ่มแบบถ้าจะผิวดีแบบพีพีอะไรอย่างเงี้ยควรจะต้องแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงพี่ว่าพี่อ่ะชอบล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเพราะว่าการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นอ่ะมันทำให้รูขุมขนเรากระชับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแค่
แต่เมื่อกี้เนี่ย ค่ะแต่เมื่อกี้พีพีบอกว่าให้นอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างพี่หนุ่มอนุวัฒน์นี่ต้องนอนกี่ปีคะพีพี
เขานับเป็นชั่วโมงคุณแหมเขานับเป็นชั่วโมง
โอ้ยอยากให้น้องยิ้มไงเล่นมุกให้น้องยิ้มน้องยิ้มแล้วน้องน่ารัก
<laughs> แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคือหลายคนก็สงสัยเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์โควิดเนาะไม่ค่อยมีใครออกจะออกซิงเกิลเลยมีพีพีนี่เลยออกเป็นซิงเกิลทำไมถึงตัดสินใจมาออกซิงเกิลช่วงนี้ฮะพีพี
ที่จริงมันเป็น plan ของทางนาดาวมิวสิกอยู่แล้วแหละที่เขาจะปล่อยซิงเกิลหลังจากที่ซีรีส์จบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยได้ทำลายไปช่วงนี้แต่ที่จริงมันก่อนหน้านี้อีกแต่ว่าเราเลื่อนมาเพราะว่าด้วยสถานการณ์มันทำให้แบบการถ่ายทำการถ่ายทำ เอ็ม วี ไม่ได้เลย
อ๋อแต่ผลตอบรับออกมาดีมาก
เนาะ
สี่วันนี้ สามจุดเจ็ด ล้านวิวแล้วอะแล้วไม่กี่วันคงเป็นสิบล้านวิวแล้ว
ค่ะ ค่ะวันนี้เวลาคุยกันมีอยู่น้อยเดียวเองจริงๆแล้วอยากให้พี่พีมาเองเนาะคะ
ซึ่ง โอ้อยากให้พีพีมาเองอะ
ไว้สถานการณ์ดีๆแล้วมาคุยกันนะคะที่สนามข่าวบันเทิงเนาะ
ไว้เดี๋ยวพี่ไปดูย้อนหลังแล้วพี่ขออนุญาตแคปภาพหนูกับพี่โพสหน่อยนะ
ก็คือจะตัดดิฉันออกงี้เหรอคะ
ถูกต้องคุณ
ให้พีพีฝากผลงานหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็สำหรับเพลง It's Okay Not to Be Alright นะครับก็ปล่อยไปแล้วยังไงก็ฝากทุกคนไปดู เอ็ม วี กันนะครับที่ YouTube Channel นาดาว Music นะครับแล้วก็รับฟังได้ที่ Streaming ช่องทางครับผม
ครับฝากฝากให้เป็นภาษาอังกฤษถึงแฟนคลับชาวจีนด้วยได้ไหมครับพีพี
ครับผมก็ เอ่อ You uh, now the It's Okay Not to Be Alright the music video have launched on uh, YouTube channel Nadao Music, so uh, hope you guys enjoy it ครับผม
ด
น้องขี้อีายอ่ะนะอุ้ย
น่ารักอะกดใจให้ love ๆ
นะคะ
เอาวันนี้เป็นกำลังใจและขอบคุณพีพีนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแหม เวลาน้อยไปนิดนึงเองอ่ะแหม
น่ารักมาก เนาะน่าจะซื้อเวลาทั้งวันไปเลย
ซื้อเวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะเออลงขันกันซื้อเวลาช่องเจ็ดสักชั่วโมงหนึ่ง
เนาะ บอกเลยตอนนี้